มัวแต่แบบว่า
โอ้ยมันยังไงล่ะลูก
ขายของอยู่นั่นน่ะ
พี่
สามสองไป
เมื่อ
แม่หยวก
ค่ะ
กี้พี่เก๋บอกว่าไม่ให้พูดเรื่องแม่หยัวบอกให้ขายของพี่เก๋บอก
ใกล้ เอา
<laughs> เราเล่นค่ะเราเล่น
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงกับ teaser คุ้มค่ากับการรอคอยเพราะทุกคนว้าว
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่ โอ้ใหม่ดีใจมากค่ะก็ไม่รู้ feedback ขนาดไหนแต่ว่า อาจจะนักแสดงทุกคนคุ้มค่ามากค่ะเพราะเราเตรียมตัวที่จะแบบทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ จ๋า
คนตื่นเต้นคนอะไรกันตัวเรากดดันไหมว่าคนอุ๊ยใหม่ดาวิกามาแล้วกดอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย
คนตื่นเต้นมากใหม่
คือใหม่อะไม่กดดันตัวเองเลยค่ะแต่ใหม่อะกดดัน ทีมงานบอกว่าเอามาให้ใหม่ดูได้แล้วใหม่อยากดูมาก
เพราะหลายคนถามว่าใหม่อะไปถ่ายช่วงไหนเพราะว่าเราเดินทางตลอดเรามีเวลาไปถ่ายตอนไหน
โหนั่นดิ
เอ้า
อ่ะ ไม่
นั่นไง
เออ
ไม่รู้สึกว่าไม่ถ่ายแบบอัดมากค่ะอย่างเช่นคิวปกติละครมันจะจันทร์พุธศุกร์หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าของใหม่เรื่องเนี้ยมันยาวไปถึงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คือแบบคือใหม่อาจจะยังมีวันว่างสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าผู้กำกับก็คือ7 วันอย่างเงี้ยค่ะทีมงานก็คือลุยเรื่องแม่หยัวกัน เพื่อที่จะได้ on air ให้ทันนะคะ
กับวลีเด็ดเลยเนาะสตรีไม่ใช่เพียงมา
มากบนกระดาน
โอ้โห
เลิศ
มันจะเป็นไวรัลเลยมะ
ก็หวังว่าจะเป็นไวรัลนะคะเพราะว่า โอ้ทุกคนต้องรอดูเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ ประวัติมันไม่ใช่เรื่องอิงตามประวัติศาสตร์แบบ หรือว่าเป็นละครประวัติศาสตร์ค่ะ แต่มันเป็นเอา inspiration แล้วก็กลิ่นอายมาปรับแต่งดังนั้นมันจะมีบางเรื่องที่มันจะสะใจหลายๆอย่างค่ะ
คือเรื่องนี้เหมือนทีมนักแสดงทุกคนมั่นใจเลยว่าแบบใน TikTok หรือในโซเชียลคุณจะต้องเอาวลีต่างๆไป cover ไป lip sync กันเต็มเลย
ไม่มั่นใจค่ะ
เราไม่มั่นใจคนเดียวเลยเหรอไม่
ไม่หนูไม่อยากกดดันอะไรทั้งสิ้นเลยอยากให้แบบทุกคนแบบเข้าไปด้วยความไม่คาดหวัง
เออ อืม
เพราะเวลาเราไม่คาดหวังเราจะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเราก็จะได้เกินหวังที่เราคิดเอาไว้ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าไปดูแบบชิลๆอะค่ะเพราะว่าไม่เชื่อว่าคนที่ได้
อ่า อ่ะ ให้ผู้โดยสารโปรดทราบ
ไม่ค่ะคือใหม่รู้สึกว่าถ้าคนที่
ที่ปวดตาปิดหน้าทำไม
คิดไม่ออก คนที่
คาดหวัง
ไม่พี่อย่าเพิ่งโยนมา
ที่จะไปโคบ
พี่อย่าเพิ่งโยนมา
เออ
หนูขอคิดก่อนแป๊บนึง
เออเออคิด
ดาวิกาอ้องเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะคะหนูไม่ได้ออกงานนาน
ดาวิกาอ้องออกสื่อไม่ได้นะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
เอ้า
หนูกำลังคิดว่า
เอามา
ใส่สมาธิสั้นแล้ว
ไม่สมาธิสั้นพี่ถามว่าอะไรนะคะ
พี่ก็เลือกคำถามไปแล้ว
เออเออ
เราต้องกินนมแอลมอนด์นะไหม
อ๋อไม่อยากให้คาดหวังค่ะเพราะทุกคนจะได้สนุกแล้วก็จอยณ moment นั้นเลยค่ะ
เออ นี่
ใช่เหรอ
อันนี้คือถ่ายเสร็จปิดกล้องไปแล้วเนอะน้องใหม่เนาะ
ใช่ค่ะเพิ่งปิดไป ไม่ถึงอาทิตย์เองมั้งคะ
เออแต่มันเป็นฟอร์มใหญ่เหมือนกันเนอะฟอร์มยักษ์
ใช่ค่ะ เราก็เลยแบบเร่งทำงานกันมากเลยค่ะ เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดอาจจะใช้เวลานานหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างใหม่
มันจะมี
หลายคนอ่ะถ้าให้ใหม่แนะนำคน cover ท่าเป็ดเนี่ยท่าพับเป็ดของเราเรา
เออมัน
เออ
มีวิธียังไงต้องทำยังไงให้มันดูแบบว่าเป็น
ต้อง
เป็นใหม่
ธรรมชาติ
ตรงปก
อย่าทำตอนอยู่คนเดียวนะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นโยคะหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เอ้า
อาจจะได้รับ
อ่า
การบาดเจ็บช่วงบริเวณหลังได้ ดังนั้น แนะนำให้มีเพื่อนๆช่วยลองหรือช่วยแบบ
สับกระดูกกระเดี่ยวเหรอ
ซัพพอร์ต
จับคอจับอะไรให้ลงไปจะได้ไม่แอค
ไม่จริงใหม่
แต่ถ้าคนที่เล่นโยคะอยู่แล้วสบายมากเลยค่ะใหม่เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ
ยังใหม่
ซึ่งใหม่
ใหม่เชื่อว่าทุกคนทำได้
ใหม่สบายเลย
โหใหม่ทำได้ทำได้สบายมากคือ
ไหนทำให้ดูหน่อยสิ
มันเป็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่ามันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเรา
คือ ตอนที่รับเล่นบทเนี้ยค่ะพี่รักคือ คนที่ติดต่อแล้วก็เป็นคนที่แบบเขียนบทนะคะสิ่งแรกที่พี่รักส่งข้อความมาเลยก็คือว่าถ้าจะเล่นบทนี้ต้องทำท่านี้ให้ได้หนูก็เลยรีบลงไปทำแล้วก็ส่งข้อความกลับเลยว่าสบายมากค่ะ
แต่ใหม่รู้สึกว่าพอมาเล่นเรื่องนี้มันก็จะมีคำถามเดิมที่ถามว่าใหม่ชุดไทยหน้าไม่ได้ไปกับชุดเลยตรงนี้รู้สึกไงกับมันติดไปทุกครั้งที่เราใส่ชุดไทย
ใช่ ให้โอกาสใหม่ให้โอกาสใหม่ให้โอกาสใหม่หน่อยค่ะใช่ว่าแบบไม่ชอบใส่ชุดไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะชุดรอบนี้คืออลังการ
โอ้โหชุดรอบนี้นะคะ แบบดีมากๆอยากให้ทุกคนได้แบบ ได้ดูเรื่อง detail กันนะคะใช่เพราะว่ามันตีความแบบแตกต่าง ไม่ใช่แค่ใหม่คนเดียวทั้งสนมทั้งสี่ทิศเลยค่ะ
จะมีสักกี่ผืนกี่พับสำหรับผ้าสำหรับแม่หยวก
โหเป็นร้อยค่ะ ใส่ชุดเป็นร้อยเย็บสดชุดเนี่ยเป็นร้อยชุดเลยค่ะ แล้วก็ไม่รวมกับที่ทำแตกทำขาดไปอีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะเป็นผ้าที่ใช้งานแล้วจริง ๆ มันจะมีความแบบ ความกรอบมา เพราะมันแบบบางผ้ามันก็100 ปีอะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็ทำแตกไปเหมือนกันเวลานั่งอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
หรอน้องใหม่ก็เลยซื้อผ้านั้นเลย
ใหม่ก็ขอโทษแล้วก็กลับบ้าน
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ซื้อคืนนะ
ยากสุดคืออะไรอะน้องใหม่เรื่องเนี้ย นอกจากการแสดงหรือว่าแบบการทำงานที่มันต้องใช้เวลาเยอะแล้วอะ
ที่จริงทุกโปรเจกต์ยากเหมือนกันหมดค่ะ ดังนั้นยากสุดเรื่องนี้ใหม่อาจจะตอบแบบ specific เป็นหัวข้อหัวข้อไม่ได้ แต่ด้วยมวลรวมและการทำงานทุกงานแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะ based on true story อาจจะมีคนที่อาจจะต้องหวั่นใจเพราะเรา represent คนที่มีตัวตนจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องแบบเคารพแล้วก็กราบไหว้ขอขมาให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็มันจะมีฉากใหญ่ ๆ ฉาก เช่น ฉากการถูก ประหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ต้องแบบทำให้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะแบบกังวลเรื่องนี้ ซึ่งใหม่เองก็กังวลค่ะ
ไอ้จริงๆถ้าใหม่จะแนะนำให้คนดูให้ต้องให้ดูแบบไหน ถึงจะแบบว่าไม่จับผิด
ใหม่อยากให้ทุกคนดูแล้วไม่เปรียบเทียบอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเข้าใจแหละทุกคนต่างความคิดเห็นเข้าใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูถ้าดู real time ไม่ได้
อืม
ก็ดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ ทาง oneD ใช่ค่ะ
แต่ว่าเหมือนคำพูดว่ามันเหมือนเราตั้งรับไว้เหมือนกันว่ามันจะต้องมี feedback บวกลบแน่นอนอะไรเงี้ยว่ามันจะต้องเจอ
แน่นอนใหม่ แน่นอนเพราะว่า ใหม่รู้สึกคนเริ่มคาดหวังอะค่ะใหม่ก็เลยอยากจะแบบเบรกๆนิดนึงเผื่อแบบ เผื่อพี่ๆอาจจะคาด
ไม่โหมไฟไม่อยากโหมไฟเข้าไป
ใช่เพราะหนูเองก็คาดหวังแต่ว่าหนูก็พยายามแบบ
เก็บความรู้สึกไว้
เพราะใหม่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราเชื่อว่า เรามั่นใจว่าคนจะชอบ เรามั่นใจว่าคนจะชอบ ตอนแรกวันที่ 24 ตุลานี้นะคะเวลา 20:30 นค่ะพุธพฤหัสทางช่องวันค่ะ
อ่าอ่ะมาที่เรื่องงานเราบ้างน้องใหม่ช่วงนี้กับคนแบบ
<sighs> ค่ะ
เฮ้ยเหนื่อยเลยเหรอ
เหนื่อย
เนี่ยเราเองเป็นคนที่แบบพรีเซนเตอร์เยอะอะไรเงี้ยตอนนี้มาตรการการรับงานอะไรมันต้องเข้มงวดมากขึ้นไหมน้องใหม่
ก็คือพี่ๆจะเอ็นเข้าเรื่องนี้เลยนะคะ
เอออย่าไปพูดแต่ว่าเป็นพูดถึงเรื่องอะไรเออ
<laughs> คือสำหรับใหม่เองอะค่ะ
กว้างๆกว้าง
สำหรับใหม่เองนะคะใหม่ก็ การรับงานนะคะใหม่โชคดีที่ว่ามันจะมาจากผู้ใหญ่ก่อน แล้วผู้ใหญ่ก็จะมีการถ้าอะไรที่รู้สึกว่า มีความกลิ่นอายแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามวงใน
ค่ะ
แล้วพี่ๆวงในก็จะบอกมาว่าอันนี้อย่ารับเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะก็มี
แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีเจอที่มันแปลกๆเอ๊ะอะอะไรอย่างนี้
คือก็เคยได้ยินมาค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะ พี่ผู้จัดการใหม่นะคะเขาก็อาจจะไม่ได้เล่าทุกดีเทลให้ใหม่ฟัง
อุ๊ยเขาไม่บอกเราเลยเหรอผู้จัดการเราตาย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 
ใช้เงินแนวไหนยังไม่รู้เลย
เออ
ไม่แล้วล่ะและใน part ของเราเรามีกระบวนการในร่วมการตัดสินใจยังไงบ้าง
อ๋อมีค่ะอย่างเช่นเราอันนี้เลยนะคะ
เออ อ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่างสิเออ
กูลิโกะอัลมอนด์โฮกะค่ะอย่างแรกเลยคือเขาเป็นโหกูลิโกะเป็นแบรนด์ใหญ่อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะมาติดต่อนี่ไม่แทบจะไม่ต้องเช็คอะไรเลยค่ะแค่เอา
อืม นี่ อืม
product มาลองแล้วชอบแล้วก็ร่วมงานค่ะ
อืม
แล้วถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆล่ะ
ที่อาจ
อื่น
ถ้าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นหรืออาจจะมีแบบ
จะไม่ได้แบบ
เกิดขึ้นมาใหม่อันนี้ค่ะเราอาจจะต้อง เช็คนิดนึงค่ะแต่ เราก็ไม่รู้ว่าเราเช็คจนถึงเท่าที่เรา รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อาจรู้ได้
มีความหลอนไหมน้องใหม่พอเห็นแบบเคสที่เป็นแบบ
หมายว่า
ประเด็นปรากฏการณ์
ประเด็นนี้หมายว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่เหมือน สะเทือนวงการนักแสดงเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำให้
อืม อืม
เราจะต้องเลือกรับให้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
จากที่ระมัดระวังอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังไปอีก
มากกว่าอีก
จริงค่ะแล้วมันเพิ่มความกลัวมาด้วยค่ะมันไม่ใช่ความระมัดระวังอย่างเดียวมันเหมือนมันกลัวด้วยเพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราก้าวผิดขาหนึ่งมันก็คือสิ่งที่เราทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวค่ะ
ก็มีการเพิ่มเงินให้มาเพราะอยากสมมติว่าด้วยความที่เป็นใหม่ดาวิกา
อยากได้ใหม่
เคยเจอไหม
ได้ใหม่
ดาวิกามากยอมทุ่ม
ให้อีกหนึ่งเท่า
บาง
งานไหนคะ
บางแล้วแต่บางที่เคยมีมาแล้วแปลกๆอ่ะ
บาง บางแบรนด์ที่แบบว่าเอ้ย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะเพราะค่าตัวเรียกไปก็หยุดกันหมดแล้วค่ะ
เอาหยุดตั้งแต่ตัวเลขเลย หยุดตั้งแต่ไอ้นี่เลยเหรอเฟสแรกเลยเหรอเรียกปุ๊บหยุดเลย
อืมอืม
น้ำส้มก็ยังแพ้เลย
ไม่ค่ะแต่ว่าสู้ค่ะ
อ่า
แบรนด์นี้สู้อ่ะแบรนด์นี้สู้ค่ะ
ว่าถ้าอย่างเงี้ย SMG 3มันเถอะ
ปีที่สามต้องมาแล้วล่ะ
น้องใหม่แล้วมีแบบได้เข้าไปเฉียดหรือเข้าไปใกล้เคียงบ้างไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กับอะไรคะพี่ต้องพูดชื่อค่ะ
มีไหม
ธุรกิจแนวเนี้ย
อย่าไปพูดเขาเนี่ย ธุรกิจอาหารอะไรเสริมอะไรพวกเนี้ยที่มัน
แนวแบบ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ยังไม่เคยเจอไม่มาถึงเรา
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะแต่ก็ติดตามนะคะติดตามอยู่เพื่อเป็นเหมือนแบบ มันก็เหมือนเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งให้กับคนในวงการได้ค่ะ
เพื่อนเราในแวดวงเรารู้จัก
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะยังไม่ได้ถาม
อ๋อยังไม่ได้
เขาถามแล้วเขาถามแล้ว
เออถามไม่เพื่อนเราในแวดวง
ไม่ก็นี่ไงหนูบอกว่าหนูยังไม่ได้ถามเพื่อนหนู
ใช่ยังไม่เคยถาม
แต่มึงถามแล้วไง
เลย
ไม่ก็ใช่ไง
อ๋อพี่ถามหนูแล้ว
เออ
เดี๋ยวหนูจะ
เออมีไหมเราได้แบบว่าได้ติดตามได้เห็นได้ทราบ
หนูยัง หนูไม่ได้ถามเพื่อนหนูเลยอะค่ะ
ไม่มีใครแบบ
ถ้าที่ดูตามข่าวก็ไม่มีค่ะยังไม่มีใครแบบเป็น
อืม
ยังไม่มีคนใกล้ตัวเรา
ใช่นะคะยัง
เอาไปทำให้งงโอ้ยได้งง
ยังยัง
เออยัง
ยังค่ะยังค่ะ
อ่ะมาเรื่องพี่เต๋อดีกว่ามา
เออแล้วพี่เต๋อค่ะมา
เป็นไงบ้างเขาบอกว่าเขา
พี่เธอยังเหมือนกัน
ไม่เขายังไม่ได้ถามเรื่องเต้น
ยังไม่ได้เอาเลย ยังอะไรเนี่ย
เราแวงไปหมดแล้ว
วันนี้มันอะไร
พี่เต๋อบอกเขายอมเราคนเดียวตอนเต้น
เออตอนนี้เบอร์เบอร์น่ะ
TikTok
เออ
โห
เขาบอกว่าถ้าไม่เต้น
จะได้รับบรรยากาศมวลแบบ
มันเป็นจริงไหมหรือว่าเนี่ยเราได้แก้ข่าวแล้ว
หรือว่าเขากล่าวหรือเขาใส่ร้ายเรา
เออ ขอโอกาสแก้ข่าวหน่อย
ไม่แก่
อ้าวมันเป็น
จริงทุกคนก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
อ่ะ
เราจะ ทำหน้าตายังไงเราก็ต้อง
เราก็ตึงใส่เลยนี่หรอ
ใช่นิดนึงนิดนึงแต่ว่าพอผ่านไปแบบ5 นาที10 นาทีเราก็จะรู้สึกว่าคือมันมีเรื่องครั้งหนึ่งค่ะที่ใหม่ตึงพอตึงปุ๊บมาตื่นเช้ามาใหม่เจอพี่ใหม่ก็บอกพี่ว่ามาเล่นกันแล้วพี่เขาก็ยอมมันก็
อ่ะได้ผล
จบที่คือยังไงพี่เต๋ออะอย่าดื้อเลย พี่อย่าดื้อเลยเพราะยังไงพี่ก็ต้องยอมหนูอยู่ดี
เออ
ฝากไปบอกด้วยนะคะ
อ่ะแล้วตอนแรกเป็นไงตอน
เออแต่ว่าเรารู้ทางเขาแล้วสิว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้อะไรจากเขาเราแค่ทำตึงใส่
แกล้งตึง
ใช่เขาเก๊กเก๊ก art เก๊กแบบไม่เล่นแบบไม่เล่นหรอกอะไรแบบนี้มัน keep cool look มันไม่ ผลสุดท้ายก็ต้องยอมหนูอยู่ดีค่ะ
เขาบอก
ไม่เล่นแต่ทำถึงทุกคลิป
เออ
เป๊ะตลอด inner
หนูว่าเขาชอบแหละลึกๆอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมเขาไม่ทำเองอ่ะเขาเคยมีชวนมาน้องใหม่เรามา
ใช่ปะ
TikTok กัน
เออ
เดี๋ยวมันไม่ cool เปล่าไม่รู้อ่ะไม่รู้ไงหล่อๆไงหล่อ
หรอ คือเขาเป็นผู้ชายที่พูอย่างนี้เหรอ
ๆไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาบอกว่า
ไม่น่าเหลือแล้วนะ
ขัดใจไม่ได้เพราะว่าคลั่งรักไปแล้ว
เออ
เออ
ไม่ใช่หรอก
ใช่เขาพูดอย่างนี้
ไม่ใช่ ขัดใจไม่ได้เพราะกลัวหรือเปล่า
จริงๆมันมีเขาเรียกว่ามีบทลงโทษยังไงหนึ่งสองสามถ้าบอกว่าถ้าพี่แบบว่าพี่ไม่ให้ความร่วมมือน้องใหม่จะเริ่มสตาร์ทยังไงก่อน
เราไปเป็นบรรยากาศ
ใหม่ไม่มีบทลงโทษให้พี่เต๋อทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าใหม่เป็นแฟนที่ very control freak like แบบเหมือนไป ไม่เลยค่ะใหม่แค่รู้สึกว่าเวลาพี่เต๋อคิดเครียด ก็มาชวนทำอะไรตลกตลกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชีวิตมันก็เจอเรื่องเครียดงานเขาคิดบทอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็อยากให้เขามาทำอะไรแบบ สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยกับใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็มีพลังวิเศษสามารถควบคุมเขาได้
แน่นอนอยู่แล้วค่ะมันแน่นอนในความสัมพันธ์มันต้องมี ค่ะ
ถามจริงๆเราดุไหมลูก
หนูเป็นคนดุค่ะดุมากด้วยค่ะหนูเพิ่งรู้ตัว
ทำไมถึงดุกับพี่เขาขนาดนั้นนะลูก
ถ้า
ตอนไม่ดุก็มี
อ๋อ
อย่างนี้แสดงว่าอนาคตสมมติอนาคตถ้าแต่งงานกันเรารู้เลย
เราผู้นำแน่นอนชักเท้าไม่ได้แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวควานช้าง
ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกค่ะเดี๋ยวเราให้โอกาสพี่ๆก็ ดูตัวอย่างตอนต่อไปไปก่อนเผื่อหนูจะเป็นแบบลูกแมวอยู่ข้างหลังก็ได้
ลูกแมวที่แปลงร่างเป็นเสือได้เหรอ
<laughs> ใช่ ลูกแมวที่เป็นเสือก็ได้ค่ะรอดูตัวอย่างตอนต่อไป
เขากลัวหรือเขาเกรงใจ
กลัวค่ะ
อ่ะใช้คำว่ากลัวได้เลย
ได้ค่ะ
อืม
ได้แหละหนูว่านะใช่เพราะว่าหนูเคยถามพี่เขาตรงๆว่าแบบพี่กลัวหนูไหมอะไรเงี้ยเขาบอกกลัว
มันมีสักเรื่องไหมที่ เราเขาชนะเรา
พี่เต๋อชนะหนูทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
เป็นเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน
อาทิเช่น
เอออาทิเช่น
ทุกเรื่องอยู่แล้วเลยค่ะคือจริงๆทุกคนพี่คือถ้าพี่เต๋อเขาทำอะไรหรืออะไรเงี้ยใหม่จะเป็นฝ่ายแบบ
เลยเหรอ
support spoil พี่เต๋อแบบทุกอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่พอเรื่องใหม่ใหม่ก็ชนะเหมือนกัน
แต่ถ้าเรื่อง
เออ
เรื่องที่ตอบเราชนะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ฮบ
อย่างเรื่องลงรูปอย่างนี้เขาก็บอกว่าที่เขาแซวว่าชอบอวดแฟนอย่างนี้เราเห็นด้วย
ไม่หนูไม่เคยบังคับให้เขาลงเลยแล้วเขาก็ไม่ลงรูปอะไรเลยค่ะก็คือเขาไม่ลงรูปอะไรที่เป็นรูปเขามันก็เลยมีแต่รูปคู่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 ไง
เออ
เออ
ใช่ป่ะพี่เต๋อเขาไม่เล่นโซเชียลอะค่ะ
แล้วมองว่าเขาอวดไหม
อวดนิดนึง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่อวดไม่อวดแต่เขาแค่ไม่ลงรูปคนเดียวเหมือนพี่เต๋อไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะค่ะมันก็เลยจะมาทุกคนลองสไลด์ดิสไลด์ไปหนึ่งอันเนี้ยปึ้งถึงวาเลนไทน์ปีที่แล้วแล้วอะ
อ๋อ
เนี่ยปึ้งถึง2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือพี่เต๋อเขาจะเป็นคนแบบไม่ค่อยลงรูปค่ะใช่
ลงอะไรที่เป็นวาระสำคัญ
ก็จะต่างกันกับตัวใหม่ที่ใหม่จะลงค่อนข้าง
ตลอด
active เพราะใหม่จะ
แฟชั่นด้วยของเรา
มี inner แรงเหมือนกันนะคะ
เอาสิ
ไม่ก็ลงตลอดไงน้องใหม่รักน้องใหม่มากเลย
เมื่อกี้เป็นนางเอกอยู่นี่เป็นนางร้าย
ไปเปย์ด้วยนะคะขอใจส้มให้พี่ด้วยนะคะเวลาเข้าไปใน TikTok นะคะ
ไม่ใช่ TikTok
เออแสดงว่าวันที่เปิดตัวผลงานคู่กันถ้ามีเซอร์ไพรส์เราโอเคไหม
อุ้ย
เตรียมตัวเตรียมนิ้วไว้
เอา
เตรียมชุดก่อน
สีอะไร
มี sense นะมี sense นะ ไม่
เรื่องราวเกิดในนิยายเรื่องราวเกิดขึ้นในคุก
เหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูให้พี่ๆไปอ่านกันนะ
เป็นไงบ้าง
วันที่ 19เจอกัน
กับผลงานครั้งนี้อ่ะเล่านิดนึง spoil นิดนึง
อ๋อวันที่19นี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไป ศูนย์สิริกิติ์ค่ะเพราะว่าจะมีเขาเป็นงานหนังสือค่ะก็จะเป็นนิยายที่ใหม่กับพี่เต๋อทำกันค่ะก็เขียนด้วยการรวมกับพี่ยะนะคะเป็นคนเขียนนิยายชื่อดังเลยค่ะหยดฝนกินสนิมด้วยค่ะก็ มาช่วยกันทำโปรเจกต์นี้ให้เกิดขึ้นค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาอุดหนุนกันเยอะๆค่ะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยเผื่อจะมีเรื่อง2เรื่อง3
อันนี้คือข่าวใหญ่ที่เราบอกว่าที่บอกว่ามันจะมีใช่ไหมที่บอกเป็นข่าวใหญ่
ใช่ก็ได้ค่ะ
ใหญ่ก็ได้
ใช่เนาะ
หรอ
บอกจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ว้าวนี่แหละ อ่ะพูดเองจำไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่เราตอนไลฟ์
รีบกลับไปนอนละ
อ่ะรอวันที่19
เจอกัน19นะคะ
ไปขยี้ตรงนี้เดี๋ยว
ตุลาปีหน้า
ไม่ใช
ปีนี้้แม่
สรุป
เจอกันนะคะ
สรุป 19 กันยา
โอเคค่ะอาดาวี อินเสิร์ตจ้า